อยู่ตรงนี้นะคะ ห้ามเดินไปไหน คุณนมล รออยู่ตรงนี้นะคะ
เมื่อก่อนไม่เคยได้คิด ผิดอะไรไม่เคยจะรู้ ไม่ได้ดูว่าในสิ่งที่กระทำจะมีบางคนเสียใจ จนเมื่อจบตรงการแยกทาง ทุกๆอย่างที่เคยทำไว้ ก็ได้กลับมาเตือนย้ำใจให้คิดว่าฉันนั้นโง่แค่ไหน อยากจะหมุนเวลาให้กลับยังไงก็ไม่ย้อนมันคืนได้แล้ว ได้แต่ขอให้เธอได้โปรดอภัยให้กัน สักครั้งจะยอมได้ไหม ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไรกลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตา กลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมรักกันอย่างเก่ารู้ว่าแผลที่ฉันนั้นได้ฝากยากจะลบมันไปจากใจ แต่ว่าขอได้ไหมให้เป็นฉันได้ไหม ให้ฉันรักษาเธอเอง ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตา กลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมรักกันอย่างเก่า อยากจะพูดให้รู้ว่ารักเพียงเธอ คนเดียว
นมล ยกโทษให้พี่นะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะขอให้นมลยกโทษ ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำให้นมลเสียใจอีก พี่สัญญา
ดอกไม้ครับ
ยกโทษให้พี่นะ
พาด ลุกขึ้นได้แล้วค่ะให้คนอื่นเขาจะแย่แล้วอ่ะ
น้ำมนต์ น้ำมนต์ หายโกรธยังอะ
พี่พารู้ตัวหรือเปล่าคะว่าทำอะไรลงไป
ทำให้น้ำมนต์หายโกรธอะพี่ทำได้ทั้งนั้น อยากให้ตะโกนบอกรักเดี๋ยวนี้เลยไหมล่ะ น้ำมนต์จะได้รู้ไงว่าพี่ต้องการน้ำมนต์กลับคืนมามากแค่ไหน
ไม่ต้องแล้วแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะอายคนอื่นเขาจะแย่
และหายโกรธยังอะ
หายโกรธแล้วแล้วก็ยกโทษให้หมดแล้วด้วย สัญญาอะไรไว้เนี่ยก็ทำให้ได้ตามที่สัญญาก็แล้วกัน
พี่กลัวพี่จะทำให้น้ำมนต์โกรธโดยที่ไม่รู้ตัว น้ำมนต์ก็รู้นี่ว่าพี่เป็นคนใจร้อน ทำอะไรก่อนคิดอยู่เรื่อย และยิ่งถ้าเป็นเรื่องของน้ำมนต์นะนะ พี่ก็ยิ่งใจร้อนเข้าไปใหญ่ ลุยก่อนและคิดที่หลังอะ
ไม่ว่าพี่พาดจะทำให้น้ำมนต์โกรธอีกกี่ครั้ง เราก็จะกลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ น้ำมนต์ยกโทษให้พี่พาดได้เสมอ เหมือนที่พี่พาดไม่เคยโกรธน้ำมนต์นาน
เพียงแค่มองตา
พี่พาดไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ได้น้ำมนต์กลับคืนมา
ก็รู้ว่าเราชอบกัน
น้ำมนต์จะอยู่ข้างๆพี่พาดแบบนี้ไม่ไปไหน
สองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ
น้ำมนต์ พี่รักน้ำมนต์นะ
เรายังเป็นได้แค่เพียงกัน
รู้แล้วน่ะ
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
คุณพงเทพ ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ไปกับคุณ
ให้ผมได้มีโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งนะครับคุณนอม ถ้าคุณไม่ต้องการเรียกร้องสิทธิ์ของคุณ